สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 350 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 62,450 บาท รับซื้ออยู่ที่ 62,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 63,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 61,109 บาท 96 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 350 บาทค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไร spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4065.591 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4065.019 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.31% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 32.396 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.09% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ